สวัสดีครับชาวกำลังทุกท่านเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ฝนตกทุกวันก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับสำหรับ <coughs> review กันพาคลิปนี้นะครับเรามา review แบบสั้นๆนะครับกับตัว Option Part เสริมของตัว อะไรวะ Strike Gundam นะครับก็ตัวนี้สามารถเล่นกับผมคิดว่าน่าจะเล่นกับ High Grade แล้วก็มา High Grade กับ Real Grade ไม่แน่ใจ Real Grade ไม่แน่ใจนะกับ Entry Grade โอ เค ก็จะมีเป็นแพ็คหลัง L Strike นะครับแล้วก็จะมี บาซูก้ามีปืนแล้วก็มี effect part เนี่ยผมว่าถ้ามี effect part แบบนี้น่าจะเอาไปเล่นกับตัวEntry Grade เพราะ Entry Grade มันไม่มีไอตัว effect beam มานะครับ แล้วก็จะมีแพ็ค ไอตัวดาบแกนสแลมคิดว่า ไอแพ็คตัวนี้มันเอาไว้ทำให้มันเป็น Perfect Gundam ได้นะครับสำหรับตัวไอ Entry Grade นะเพราะว่าอย่างตัวHigh Grade อ่ะมันน่าจะมีเป็นแพ็คแบบนี้อยู่แล้วเป็น L Strike นะครับแล้วก็มี Perfect Gundam ด้วยPerfect Strike ด้วยนะครับที่เป็น เป็น High Grade เนาะ โอเคเรามาเปิด กล่องดูด้วยเดี๋ยวผมกดดูข้างๆนิดนึง ใช่ใช้กับ Entry Grade ได้นะครับแล้วก็ใช้กับ High Grade ได้นะ Real Grade ไม่แน่ใจ โอเคเปิดดูกันเลย โอ้โห multicolor มีแผงเดียวนะครับก็เป็นแผงสีแดงสีขาวแล้วก็สีเหลืองเนาะแล้วก็นอกนั้นเป็นสีมีสีดำแล้วก็เป็นสีเทานะครับสีเทาก็จะเป็นพวกอาวุธโอ้แกนสแลมนี่คือแบบ คืออาวุธเนี่ยเป็นสีเดียวล้นๆเลยนะถ้าให้สวยต้องเอาไปต้องไปทำสีหน่อย นะครับก็จะมีอยู่3แผงเนาะในกล่อง ก็จะมีคู่มือไว้ต่อ โอเคให้ด้าม beam saber มาให้เดี๋ยวผมขอดูของ Strike หน่อย Strike มันมี อ๋อ Strike มันไม่มีอะไรเลยอันนี้เป็น Entry Grade Strike นะครับ ในแบบของเราวันนี้ ก็อาวุธที่เขาให้มานะสำหรับ Entry Grade นะจะมีแค่ ปืน แล้วก็มีโล่ให้นะครับนอกนั้นไม่มีอะไรเลย โอเคก็คือด้ามของตัวนี่มันจะอยู่นี่โอเค เดี๋ยวก่อนนะผมเห็น effect part effect part มันให้ part ใสมาป่าวะ อ๋อโอเคมี part ใสนี่โอเค อาศัยอยู่นี่ โอเคเดี๋ยวเราประกอบกันดูครับ คือถึงแม้ว่าจะเอาไปเล่นกับตัวโอ้โหบาซูก้าใหญ่เบิ่มเลย ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเอาไว้เล่นกับตัว entry grade นะ แต่ part พวกนี้คือก็ต้องใช้คีมตัดปกตินะ มันหักมันดึงออกโป๊ะแบบ entry grade ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอเติม panel line นิดนึง โอเคครับ ก็ประกอบเสร็จแล้ว ไวๆแป๊บเดียว ผมจะบอกอย่างนี้ คือมันจะมีชิ้นส่วนเพิ่มเติมมาประมาณนี้ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่แพ็คพวกนี้ อันเนี้ยมันจะเป็น part เสริมที่เอาไว้ทำเป็นPerfect Strike นะอย่างตัวเนี้ย ก็คือผมไม่ได้ตัดออกจากแผง เพราะว่าเดี๋ยว มันจะหาย จะเก็บไว้ในแผงก่อนนะครับ อันนี้เผลอตัดออกมา ก็คือตัว L Strike เนี่ยจะมีแค่นี้เลย เนี่ยแบบนี้ก็คือมีด้าม beam พวกแต่พวกแล้วก็พวกอาวุธพวกนี้ผมไม่ได้ประกอบนะ ผมไม่ได้ตัดออกมา เดี๋ยวจะ review ตัวหลักๆเป็น L Strike ก่อน ตัวนี้มันจะมี part ที่จะติดด้านหลังของแพ็คเนี่ยมาให้มันถอดเปลี่ยนได้ เอาไว้เล่นกับ ผมว่าน่าจะเอาไว้เล่นกับ high grade หรืออะไรอย่างงี้นะสำหรับไอ entry grade อะด้านหลังมันจะเป็นรูแบบนี้ เนี่ย ก็คือจะเป็นเดือยแบบนี้เข้าไป แล้วก็ เสียบ ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างโอเคนะ ไม่มีสติกเกอร์เลย แล้วก็มีการแยกสีมาให้อย่าง ก็โอเคอะแบบเนี้ย อย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบ รุ่นก่อนๆก็คงเป็นพลาสติกสีดำไม่ก็สีแดงแล้วเป็นสติกเกอร์อีกสีหนึ่งประกบไปเนาะแต่นี้ก็คือแยกมาให้แล้วก็ ซ้อนกันคล้ายๆปีกของไอตัวเซต้า อ่ะเรามาเสียบกับหลังในแบบเราดู โป๊ะเชะเรียบร้อย ประมาณนี้เลยนะครับ มันก็จะเข้าตรงซอกคอตรงนี้พอดี แล้วก็ เดี๋ยวนะบีมันต้องขึ้นมา อ่ะ ประมาณนี้เขาก็จะหนักข้างหลังนิดนึงนะ ยืนได้ไหมเนี่ยก็ยืนได้อยู่ ก็อย่างนี้ครับ ไอตัว entry grade เนี่ย ผมว่าบางตัวมันจุดขยับจุดอะไรมันก็ยังแน่นอยู่นะ บางตัวมันก็จะหลวม คือผมก็มีเป็นบางตัวที่มันหลวมนะ อย่างตัวเนี้ยยังค่อนข้างโอเคหน่อยที่มันยังยืนได้ แล้วก็ part ตัวเนี้ย มันไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคนะ สวยดี ดูแบบdetail ดีอะไร detail อะไรไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ เนี่ย panel line ก็ไม่ได้มีอะไร ให้ตัดสักเท่าไหร่เลย แล้วก็ผมแปลกใจอย่างนึงไอตัวเกจพวกเนี้ยไอตัวเกจจากแผงเนี้ยเวลาตัดออกมาแล้วว่ามันค่อนข้างเล็กนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ครีมหรือเปล่า แต่ว่าครีมนี้ก็คือใช้ตัดหลายตัวแล้ว บางตัวมันก็เกจก็เหลือเยอะ บางตัวอย่างตัวเนี้ยก็คือ น้อยนึงนะครับ ถ้าเป็นจุดที่โดนเต็มๆนะ หมายถึงว่าโดนตรงคีมเต็มๆอย่างจะมีไอเหลี่ยมตรงเนี้ย ในกล้องไม่รู้เห็นไหมนะเหลี่ยมตรงเนี้ยมันจะเป็นเกจ เขาเรียกว่าอะไรอะติดกับตัว runner อะซึ่งมันจะตัดตรงๆอะยากนะครับ มันก็เลยออกมาแบบอย่างเงี้ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ตรงอื่นนะโอเค ผมว่าดีเลยคือตัดแล้วมันแบบมันเหลือแบบเป็นตุ่มน้อยมาก หรือบางอันก็หายไปเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ <laughs> ไอตัว part เสริมนะครับ มันชื่ออะไรวะ Option Part Set นะครับ gunpla 01 Aile Strike นะครับ แน่นอนแล้วเดี๋ยวมันจะต้องมี ไอตัว Sword Strike กับ Launcher ป่ะนั่นแหละ มาแน่นอนนะครับ เพื่อเอาไว้ทำเป็น Perfect Strike นะ เพราะตัวนี้ไอ battery pack มันออกมาแล้ว ก็ รอชมนะครับ ก็อาจจะเอามา review ประกบไอตัวเจ้า entry grade นี้เป็น Perfect Strike เนาะ ขออีกทีโอเคหวานเจี๊ยบ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแบบว่องไว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ